ไปผ่า
นั่นเกมอะไร
ปอปลา
เปิดเสียงด้วยสิ
ไปเอาไว้ เอาไว้ เฮ้ยป่าป่ะ โอ้ย มันไม่บ้าปะอีบ้า อันนี้ป๊อปแล้วบอกว่าป๊อปแล้วปอกไปปอกป๊อปแล้วปั๊มปอกไปแบบมันไม่ป๊อปอีปะมีมีปอ มีมีแบบ
แล้วเมื่อกี้ตกได้ปลาอะไร
ปุ๊บไม่ไม่ไม่อะไร นี่ ขอมันไม่ป๊อป ปะมีมี
เอาเด็กรีบไปรีบไปตก
วีปอป๊อปสิบไปเลย
ขึ้นเรือไปเกาะ
ไปปอ ป๊อปสิบ เอ๊ะไม่แม่มาอ่ะไปไปเป็นป้าไปเป็น ป๊อปสิบมาแล้ว ปกเปียกไว้ไม่เพื่อน ไม่ไม่ว่าไปป้อมไปป่าว่า เฮ้ยหาว่าเฮ้ย หมู หีเห่า เฮ้ยปลาแบง ชีวิตไปแบบปลาแบง แล้วปอกแมมบ้านแบบปอกเล็บเล็บ วันไม่ปป้อมแบงว่าป้าปูเป็นมั่งเลย
อืม
เอ
ถ้าไม่เติมโลตัสเข้าไม่ได้เหรอ
ว่าเป็นไม่ได้ แต่ว่ามันปกปลาว่ามากไปปลาปไหว เป็นไปมิวเป ไปแบบปลาหมูมันแบบ ว่าว่าไปวิปอ ว่าแวปะปอแมมห้าม ปอมปอมีมาปะไปไม่รอดปอปลาไว้ไม่ได้เลย
อืมเพราะว่าของเราไม่พอใช่ป่ะ
ไม่ปอป้อมแปลงวอปั๊บประมาณหมิ่นบัมสองร้อยวอปั๊บแปดร้อยปั๊บสี่ร้อยเป็นมิบัมสองร้อยปั๊บประมาณป้อมสี แบบปอปลา มีไหม ป๊อประมาณป้อมสีแบบปอปลา มีแบบปอมามันปอน ลองมองไม่เอ้าปอเวเพ ไป ไปปามมาอย่าป่อมผมแบบ เว่บอกมาไม่รู้ ปอปีสิง
ก็พีซิงอ่ะ
มาแล้วว่าเป็ดปอบปลาผมเผา มั่มป้ายแม่บอก ปุบปักซีมแบบนี้ ปลาไม่แล้ว ปออีเป๋ว ปิดปัก
เปลี่ยนเรือเหรอ
ไม่อันนี้เป็นปอปอเว
เกาะเรือเหรอ
ขอปอไปเลย ปอปอ มา เราไปปลุกปักซีม ปลาวาน ปลาปุ๊บปุ๊ ปลาตัวไหว ปลาแม่ วิ่งไปเลย มี ผม เฮ้ยไปอะไรไปอะไรเฮ้ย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 ปอปีโอปีโอปอปีโอ โอ้ย ไปแปะ
ตั้งแต่น้ำยาน้ำยา
หมาลา หมาลาโอปี เอาไปหกไปปั๊มเปปอมปี ว่าปอมปีอ่าไปไปไปว่าปอมปีไปไป ว่าไปว่าปุ่มมีมาแล้วมาหลามว่าไป ก็ปีปับปามป้ายอะไร ไปไว้เวปั๊มบอก ป้องเวลาประมาณอีกแปดนาที ไม่เห็นเป็นโปมปีเลย เออ ทำไม แม็กมา ไม่ปีโปปิดมามันไม่ให้แม็กมาบ้านบอกไปอุ้ย ปลาอะไร เฮ้ย
ปลาอะไร
ปลาหมิบปลาเป็น
ปลาหมึก
ปลาหมิบ ปลา
โอ้ปลาอ้วน
นี่ไหน นี่ ปลา
อืมปลาหมึก
ปลาหมิบควายแต่ไม่ให้ปลาหมิบปลาหมิบผสมปลา
เออปลาปลาฉ ปลาฉลามผสมปลาหมึกเหรอ
ปลา ไอ้มันบายปั๊ม
<laughs> กลายพันธุ์
ไปผมไปอันนี้มาด้วย มี มีปลาหลามสามโอ
โอ้ฉลามสามหัว
ไอ้ ปิมอัพ มีวินบอย มาปูผัด ไว้อีเป้
อาจให้เพื่อนๆดูสักสิบนาทีเนาะ นี่อันนี้ตัวอะไร
เปียวไอ้เปียว ปออะไรไม่รู้ปกปลาไปปีปอ
แปลกๆเนาะ
แปะไปปอไปปลาปลาปลาเดี๋ยว ครับ เราอัพ หนึ่งร้อยห้าเลย ก็มีไม่หรอพ่อป้อมแปลว่าป้าปุ๋ยปีมั่งเลย ว่าปีเอาปูมหอมปูมหอมว่าปูมหอมเป็น อบเพื่อไปเป็นอบปลาโอปี มิมราม มีแววมาแปะสีแอรี่ไป สีแบบอพวกมาเสียไป ปกปลาปอปลา เอาว่าปอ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  เฮ้ย เฮ้ยสลาม ไม่เวล ปกปะสีมามาแล้ว ประมาณนั้นด้วยโอเคไปไปเปลี่ยนใหม่พี่ปอเล่นบ้อม
บายบายเพื่อนแล้วเหรอ
ไม่ ไปพี่ปอเล่นบ้อมปอเดี๋ยวมาใหม่
อืม แค่นี้ก่อนนะ
เดี๋ยวมาใหม่ป้าปี
อ่าบายบายเพื่อนก่อนเร็ว
ลำครับเดี๋ยว นี่ ไปปอกใหม่
นี่จะสิบนาทีแล้ว จะได้ลงคลิป แค่บายบายเพื่อนก่อนเลยเดี๋ยวค่อยอ่านใหม่บายบายครับ
บ๊ายบาย เดี๋ยวอับใหม่อีกปีมีครับ
ครับผม
ครับ
บาย